แพ้ในปากอ่ะเปลือกแพ้น่ะ ขูดขูดขูดเอาเปลือกมันออกเลยนะครับ
อันแบตอันนี้หมด
แล้วก็บ้วนเหมือนกับเราเคี้ยวหมาก
ก็จะออกสีแดงๆน้ำตาลน้ำตาล
ขอบคุณเช่นกันนะคะ เอฟ ซี
นี่นะคะมาตุ้มโฮมกินข้าวกันนะจ๊ะนะคะนี่นะคะ เอฟ ซีจ๋า
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เอฟ ซี รับดิ
ครับเดี๋ยวก็กินรวมกันแล้วก็รวมกันอยู่วังสะพาน
เกือบสองชั่วโมงแล้วถึงว่า เอฟ ซี หายหมด
ท่านนะครับ
เป็นหนัง
ว่าแต่นั่น
ก่อนหรือหลังมันก็ไปรวมกันอย่างวังสะพุงแล้วเราว่าแล้ว กินตอนไหนก็มันก็ไปรวมกันอยู่ดี
แหม
เพราะฉะนั้นเอาเข้าพร้อมกันเลย
ครับไม่หายแก้วอย่าบอกใคร
เบิร์ดกระติบด้วยว่าแอดมินว่า
อ้าวขาคนนี้ยืนไม่อยู่บ่
อย่าบอกใคร
ขอบคุณครับ
ขามัน
มีแนวคมๆด้วย
กินแล้วขืนเบิดคืนเลย
กินอย่างน้อย
อันนี้เบิดคืนเลยก็กินอันนี้นะกินละเมื่อวานเนี่ย
ห้ามกินนะห้ามเดี๋ยวมันจะกินคนเดียวยังจอดลา แซ่บเลย
อะไรที่ว่าแบตหมดเฉย
กินแล้วเป็น
มานั่งกินข้าวต่อด้วย เอฟ ซี เอาแล้ว
ตาแข็ง
ค่ะแอดมินน้อยขอบคุณมากมากค่ะคุณลีลา
หลับให้คนอื่นย้อนหลัง จริงนอนไม่หลับ
จริงเหรอคุณลุง
มันมันหลับลึกไม่ได้กินของผม
ทำไม
ก็เหมือนกินกาแฟ
มันดีนะ
แม่ถินขอตัว
ปีนบอก
นะคะ
ผมกินแล้วนอนไม่ค่อยหลับ ไม่กินกลางวัน
นะคะขอบคุณค่ะคุณ
หนูกินอิ่มหรอ
กินแล้วนอนมันก็
มนต์จ๋ามนต์มาน้องมนต์จ๋ามานั่งกินเลย
หนูกินตำตัวมันแรกเลยแล้ว
มันมี
กินแล้วเหรอ
ที่นอนไม่หลับแล้วนะมันมีนะผักที่กินแล้วนอนหลับ
มีด้วยวันลุง
มี
เลย
กินแกงขี้เหล็กไงนอนหลับ
ไม่ใช่ผักผักดอกดิบผักบ้วง
ดูลุงกินข้าวกับแตงโมด้วย เอฟ ซี
กินอิ่มแล้วไป
พักอย่างพักบ่วง
ผักบ้วงที่ผักตำลึงป่าน่ะนะ
อันนี้ลงไลฟ์ก่อนเด้อห้าสิบคนอยู่เด้อ
พักตำนิ่มเนี่ยบอกคล้ายๆพักตำนิ่มเนี่ยบอก
ค่ะ
พักไม่มีสาบบ้างเลย
เออ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงค่อยลงไลฟ์อยู่
นางมันกินได้นะ
เออนั่นนะ
เมื่อมันเมาบอกมันได้หลับ มันเมามาสิว่ามัน
เออกินแล้วมันนอนหลับสบายเลย
เอิญ
อีกรอบ
มากันนั่น
แล้วสวัสดีค่ะ
หมากสมพ่อบ้านเอิญ
ต้นมาต้นมากีตา
เอาเอามาซักผ้ากันยังได้ไม่ตะกี้
กันไม่น่าตำลึงเหรอใบเราไม่
มันเป็นเมาหรอกว่าโดนหลับมันเมา โดนหลับดีแต่จะเมา
เออกินด้วยกันน่ะนะกินจะอมกับนอนหลับ
เป็นบุญตาเห็นจนหน้ากินข้าวหลาย
อยู่ในรถ
คุณบุญโฮมคุณรักนะคะ
ไปจะไม่ถึง
เจ็บอ่ะน้องมนต์ ตัว ค่ะคุณลุง
เบิดสวนมีทำงานทัวไปไปกินได้หลายเด้
อะไรบอกอร่อย
อันนี้พี่ชายกินไม่ได้
อย่าง
ลุง
อร่อย
นี่หลังก็ไม่ต้องบอกซื้อก็ได้
ตอดต้องตอดนั่นแหละ
เอาก็เห็น
ตอดได้นี่มันตอดอยู่แล้ว
ผมว่าแม่นั่นพญาแมงเม่า
หมดหมด
ไม่ใช่
เออแมงมันแมงมัน
ก็เห็น
ข้างเหนือ
พญาแมงมัน
ข้าวสำคัญนะพี่น้องเด้อลืม
แมงแม่ไม่กิน
กระเปียน
ลุงไปได้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณอาหารครับ
ไปนอนไปฟาด
ในบ้านมากเลยต้ม
เอากลับไปฟาดต่อวะเนี่ยหรือว่ากลับไปนอน
ฟาดบักเกิดมันเนี่ยมันบูลลี่เด็กอะ
กินแล้วเหรอ
ให้กำลังใจนะคะ
เอาใส่
ไม่ใช่หมูทอด
หมูทอดเหรอ หมูทอดด้วยลุง ลุงหมูทอด
นะเอาไปกินเลย
ไม่ต้องเดี๋ยวอันนี้ไม่ต้อง
หมูแดดเดียวเอาลองกินดูก่อน
ตัวใหญ่
ต้มอร่อยเลยน้องดาวจ๋า
ไม่ได้ผักงามงาม
เออผักงามๆไม่ได้จะไปปลูกอีกอยู่นี่มันกำลังงามงาม
เดี๋ยวไปช่วยปลูกเด้อไปช่วยแยก
เดี๋ยวมันโต มันจะได้โตทันกิน
ทีนี้ก็รอไป ผักผมนะครับบ้านบ้านนี้ก็คือกันนั่นแหละอันนี้นะ
เอาปลูกเลยเดี๋ยวจะช่วยกิน
เลยเดี๋ยวกลางจะไปเก็บ
เอานั่งเลย นั่งเลยเด้อ
มันนอกตอนเนี้ย
ถอยก่อน
ซื้อข้าวกินแล้วตอนนี้
หมดไปกับห้องน้ำนะ
หมดไปกับห้องน้ำแล้ว